ไปได้
งั้นกุญแจมาเลย
โอชามึงมึงจะไปคิดอะไรลุงแพงขนาดนั้นมึงก็
หนึ่งสองเจ็ด
กูยังไม่ได้บอกราคาเลย
มึงให้กู มึงให้กูปีละเท่าไหร่ขอเช่าเป็นปี
กูเห็นนะในในหัวมึงอะในหัวมึงคิดอะไร
รายปีได้ป่ะโอชา
เอางี้ดีกว่า
มันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
ลุงจะใช้นานแค่ไหนลุงจะใช้จนกว่า
โอ้ขึ้นไม่ได้
ก็ประมาณเดือนนึงอ่ะเดือนนึงอ่ะเดี๋ยวมีรถเดี๋ยวกูก็คืน
ลุงจะฟูเลยไหม ได้ลุงเลขอะไร
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง
เดี๋ยวผมไปดูกันทะเบียนอะไร
แง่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 
โอเค ผมจะกิฟเป็นฟอร์เรนนะลุง
เออ
นี่รถรถกู
มึงนี่น่ารักสำหรับกูเสมอว่ะพูดตรง
นั่นไง
เลข
<laughs>
<laughs> เลข เลข
เป็นเฮียอะไรสัตว์
เลขอะไร
อ๋อหนึ่งเจ็ดสองไอ้สัตว์
พูดถูกใจเอาไป
หนึ่งเจ็ดสอง
พูดถูกใจ
ตัวจริงมึงก็น่ารักไว้ตัวเล็กน่าจิ้มลิ้มดีอ่ะโดนพัดลมเป่าแล้วปิวป่ะกูถามมึงเลยดิ
เล
โอ้โห
ข
หนึ่งเจ็ดสองไอ้สัตว์
นี่
ให้เงินกูมาสองหมื่นกูอยากได้รถ
เอาผมให้ไปแล้ว
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ลุงลองเบิกดูครับลุง
นี่ไอ้เฮียทำไมเป็นมอไซค์อ่ะ
อะไร
มันอยู่ไหนอ่ะมึงให้กูมาตรงไหนอ่ะ
เอล
พาวมันอยู่พาวมันอยู่พาวลุง
ไม่ใช่
อ๋อตีป่ะตีตีไปเร็ว
ขับไปพาวเลยขับไปพาวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวลุงก็มานี่อยู่ดีลุงขับไปพาวเลย
อันนี้ อันอันอันนี้อันนี้พี่ติยังไม่เลิกหลอกอ่ะหลอกหลอกกับอาชีพ
โอ้ลองอยู่นี่โอ้ลอง test test หมวกกันน็อก
อ้าว
นี้เหรอ
โอ้ test หมวกกันน็อกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่หยุดอีกเหรอพี่
ไอไอเหี้ยโอชามึงระวังนะไอ
ลุงไปนี่เลย
ว่าไง
สัตว์มึงระวังนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กูมีงบแล้วบอลอย่า
ทำไม
เออเอาละ
ลืมกูมีงบแล้ว
เออ เอางี้โอชามึงเชื่อพี่ไหมอ่าเอางี้เอางี้พี่พี่รู้ว่าจะจะออกสีอะไรถ้าถ้าถ้ามึงจะเล่นเดี๋ยวพี่บอกให้เอาวะ กูรู้เลยออกไปสีอะไร
ฮาจริงไอ้เหี้ยโอชาดากืนอ่ะ
โอชาไทย โอชาไทยโอชาเมืองไทยโอชาเมืองไทยเลยห้าหมื่นโอชา
อ่ะอ่ะ
โอชา โอชาอ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไม่ไม่ไม่ต้องพี่พี่ติจะขึ้นยัง พี่พี่พี่ติจะขึ้นยัง อ่ะอย่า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 เพิ่งขึ้นนะอ่ะฮะพี่ พี่พี่ติพี่ติเรียกอะไร อันนี้ผมแทงให้ผมแทงให้โอผมแทงให้โอชานะ ผมผมผมแทงให้โอชาสี่สี่หมื่นนะสี่สีดำสีดำดำสีดำ ดำล้วน
ล้วน
โอชาเอาดำล้วน
โอเขียว
โอสีเขียวไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนนี้คือไม่มีอะไรแล้วครับคือหวังว่าน้องๆทุกคนจะ
เฮ้ยมึง มึงฟัง อ่ะ อาชีพเหี้ยนี่แม่งโคตรต้มตุ๋น
จะสนุกกับมันนะ
สุดมึงประกาศ
ผมหวังผมหวังแค่นั้นตอนเนี้ย
ตุ๋นแม่งหลอกกันดีกว่าเฮ้ย
ใช่สัส กูไม่หากินแล้วนะไอ้บอลไอ้เหี้ยกูไม่
แม่ง
การเริ่มต้นใหม่มันผมมองว่ามันอาจจะยากอาจจะดูเบื่อไปฟงไปฟาร์มอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องคิดหลายๆอย่างคอนทงคอนเทนต์อะไรเนี่ยที่มันเป็นไปได้หรือว่าอะไรอ่ะ
เหี้ย
มันหลอก
กูแจ้งใบได้สัตว์
ไม่โอชามึงฟังกูมึงปล่อยเขาไปทำมาหาแดกแต่มึงดู
เหี้ย
เออโอชายควาย
สภาพ มึงดูสภาพเขา
เออ
ปัญญาอ่อน
หน่อย
มันไม่ควรอยู่บนโลกนี้
ไอ้สัตว์
ไปเถอะโอชาไปเถอะ
สวัสดีครับใครเป็นน้องฝันดีนะครับ
ตอนนี้เล่นได้เล่นไปก่อนบัสเดี๋ยวตอนเขามีเราเล่นไม่ได้
น่าสนใจไหมครับ
นะครับเอาไงมีคุณมีสิบล้านคุณเหลือล้านเดียวอ่ะคุณมีสิบล้านคุณเหลือล้านเดียวอ่ะอาชีพเนี้ย
แทงหนึ่งแทงหนึ่ง แทงหนึ่งพันได้ห้าพันแทงหนึ่งหมื่นได้ห้าหมื่นเลยนะคูณห้าเลยนะมีใครสนใจไหมฮะ มีเศษเงินเหลือๆได้อยากเดิมพันกับเราได้นะ
เราไปปะเนี่ย
ขั้นต่ำหนึ่งพันสูงสุดเท่าไหร่ก็ได้เรามีเงินจริงๆเติมเงินเป็นหลายล้านเลยฮะ
ไม่รู้กูเรียกว่า
อ๋อวันหาย
โอเคยังไม่มีใครสนใจเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาละห้าบาทไหมตาละห้าบาทไหม
ไม่ได้ขั้นต่ำพันหนึ่งจริงครับพี่ชาย
ห้าบาท
ขั้นต่ำพันหนึ่งจริง
ชาเล่นบ้าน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 ชาเล่นบ้าน
แทงห้าบาท
เล่นที่อะไรมึงเสียไปสี่
พากูไปพาวรถก่อนดี
โอ้
หมื่น
เออไหวไหวไหวลองเล่นดู
ย
พากูไปพารถก่อนไป
เร็ว
อ่ะสีอะไรสีอะไร
โอเคโอเค
เอามึงเล่นดิสี่เอาสี่อะไร
เดี๋ยวพารถก่อนรถรถมันระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวพาลุงไปพารถแป๊บนึงเดี๋ยวพาลุงไปพารถแป๊บนึง
ทำไมดีมึงถามดิ ได้ครับ
มึงรวยมึงเชื่อกูเดี๋ยวกูมาให้เล่นเออ
ไม่มีคนจะรับกูจนแล้วตี
ไอ้จุดพารถแป๊บนึง
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ครับฮัลโหลครับ
แม็กแม็กแม็กตีคาครับ
ครับแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมจะให้จูนจูนรถกบอะครับรถกบของกาชาครับกาชา
แท็กตีออโต้จูนคา
ได้
ใหม่อะครับ
ได้ครับอยากอยากให้จูนเท่าไหร่อะครับมีงบเท่าไหร่
เอา มันเอา บ้างครับจูนนะครับ
อยากอยากให้จูนเท่าไหร่อะครับ
จุดรถอะไรดีวะ
หมายหมายถึงยังไงครับขออีกทีนึงครับ
ไม่ไม่ค่าจูนอะอยาก
ไม่ได้เราใช้แบบจูนเท่าไหร่ไม่ได้อย่างเงี้ยลุง
อายุ
อ๋อค่าจูนนะครับเอา
ใช่ใช่
เราต้องมีมาตรฐานห้าแสน
เอาสัก คันละ
ห้าแสนแปดแสนก็ว่ากันไปรถประมูลเป็นแปดแสนเป็น
จูนจูนรถจี๊ปนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
บรรทัดฐานไปเลย
อ่า
ห้าแสนห้าแสน
เราเป็นบรรทัดฐานลง
ได้ได้ครับ
ได้ไหมครับโอเค
เออ
ได้ครับได้ห้าแสนก็ได้
ยูยูส่งโลมาเลยครับ
บรรทัดฐานไปเลย
อยู่ตรงไหนนะครับ
ส่งโลมาครับ ส่งโลมาเลยส่งโลมาเลยเดี๋ยวไปหาถึงที่ครับไม่ต้องมาเลยครับ
โอเค ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปแลกกล่องจูนแป๊บนึงครับ
นะครับผม
ได้ครับ ห้าแสนห้าแสนตีห้าแสนห้าแสน
รถอะไรอ่ะรถถ้าไม่ใช่รถประมูลก็ห้าแสนถ้าเป็นรถประมูลก็แปด
อุ้ยนี่รถเราตี
ดีโอ้โห
เฮีย
เฮีย
โอชาดาเกิดมาให้มา
รถโคตรหรูไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย โอ้รถหรูจริง
เอาไปขายป่ะ
ไอ้สัตว์สบายละ เอาไปขายแล้วลุงเอาไปปล่อยเช่าอ่ะเอาไปปล่อยเช่าอ่ะให้กินรายวันอ่ะ เฮียเวลาทำเหมือนไอ้จุกอ่ะ เอาไปขายนี่อย่างเฮียเลยนะ เป็นคนที่เฮียมากๆอ่ะถ้าไปขายอ่ะ
มึงว่ามันจะตามกระทืบเราว่าไอ้เหี้ย ไอ้จุกอยู่ไหนอะไอ้จุกอยู่ไหนอะ
กระทืบอ่ะ สารภพสารชาติอ่ะ ว่ากัน ไอ้จุกอยู่ไหนจุก อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไหนออกมาดิ อยู่เนี่ยรถรถรถสี่รถใหญ่เนี่ย
เอาโอชาไปไหนวะ โอชามึงงั้น
แม่งขอเช่ารถผมเจ็ดพันนี่อ่ะ
ขนาด
ราคาโคตรจึมอ่ะ
ไม่มึงอย่ามึงอย่าให้เช่ามึงอย่าให้เช่านะเพราะมันบิดกันได้เว้ย
เช่าตำรวจอ่ะพี่
มันบิดกันได้แล้วมึงมึงไม่มีอาวุธเลยเว้ยเข้าใจปะ มันไม่เข้ามาก็ได้หลายอย่างไอ้เหี้ย มันบิดกันได้อย่าไปให้เช่าเด็ดขาด ต้องรอให้เราเป็นแก๊งมีอาวุธมีนู่นนี่นั่นแล้วถึงจะให้เช่าได้
ฮะ
เดี๋ยวมีคนจะจูนรถนะอยู่น่าจะมาแลกกล่องจูน
รถรถอยู่อยู่รถอยู่ที่บ้านนะครับผมให้น้องไอ้นี่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปที่บ้านเลยบ้านอะไรครับ
อ๋อ
บ้านไดมอนด์เฮดครับ
เสียลิกเสียลิก
อ๋อเสีย
ลิก
ครับ
เสียลิกอันนี้เสียลิกใช่ใช่
ผมแลกกล่องจูนก่อนนะแป๊บนึง
โอเค ไปเดี๋ยวไปบ้านเขา จุกไปขึ้น
บ้านเขาอยู่หลังไหนวะ
ครับ
บ้านบ้านอยู่ไหนฮะ
เขาบอกว่ารถบ้านเขาอยู่
ไดมอนด์เฮดครับบ้านไดมอนด์เฮดครับ
ใน
บ้านในมันเฮด รถคันนี้ไม่ได้จูนนะเนี่ยมีกล่องจูนนะ เฮ้ยในตู้มีกล่องอ่ะปะ มีกล่องหนึ่งอ่ะเอ้ยเหลือเหลือสองกล่องปะวะ
กล่องอะไร
กล่องจูนไง เออหวานโดนรีไปแล้ว
เขาบอก
ไอ้สัตว์
มันมีไอ้ไอ้ไอ้ส่งมันมีไอ้ส่งมันมีกินกุญแจแบบว่าเช่าให้ได้นะพี่
ใช่หรอ
เออแบบกุญแจแบบเช่าให้ได้ด้วย
ทำไงวะ
ไม่นี่ไง open ทัดฟอเล่นอะไรเนี่ย มีอยู่มีในเมนูอ่ะ
ตอนนี้เราต้องหาเทสลาเว้ยยังไงเราก็ต้องมีเทสลา ถ้าเราจะแบบว่าต้องเทสลาทุกคนอ่ะ
ใช่ หนักเลย
ยากยากเงินเทสลามีจำกัดเลยมันไม่ออกแล้ว แล้วคนที่มีอยู่เขาก็ไม่ขายแล้วเขาปล่อยเช่าอย่างเดียว เอาถ้ามีเรื่องอะใครต้องเช่ารถเขาเอาอย่างเดียว
ไปเตคุยเลย เดี๋ยวกูจูนเอง
ไหนครับรถคันไหนครับรถคันไหนครับ
ของจูนนะครับหนึ่งเจ็ดสอง
คัน นี้ครับ
ให้ลุงได้เลยครับ
คันนี้ครับ
อันนี้
รอบอสสักครู่ที่บอส
หนึ่งเจ็ดสอง
นี่ครับเอากล่องเอากล่องจูนที่ผมครับ ไอดีอะไรนะครับ
หนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง มีมีกล่องเดียวนะครับจูนดีๆเลยนะครับลุง
เอาสุดเลย
อ่ะได้เดี๋ยวถ้าถ้าจูนดี
ไม่ต้องห่วงครับประสบการณ์การจูนรถมาไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านปีครับ จูนมาแล้วไม่กว่าแปดล้านกว่ากล่อง
มีกล่องเดียวนะครับ จะเป็นรถกินคนคันถัดไป
พี่ได้ไปขายยาปะ
ขายจะขายมันแดงไม่หรอ
ตำรวจเขาจับเลย
แดงเป็นหมัดด้วยนะ
เดี๋ยวดีจัดเบรกดีจัด ผมว่าลูกค้าคุณลูกค้าต้องถูกใจ คันเนี้ย ดูเบรกเลย ผมว่าคุณลูกค้าต้องถูกใจแน่นอนครับ คุณลูกค้าต้องถูกใจครับไปลองดูก่อนได้เลยซ่อมรถก่อนนะซ่อมรถก่อน
อย่านั่งสองครับนั่งคนเดียวก่อน
เออ
นั่งคนเดียวก่อน ลองเทสก่อน
คุณลูกค้าถูกใจแน่นอนผมบอกเลยเลี้ยวดีเบรกดีขึ้นเขาดี อย่างพุ่งเห็นไหมเต๋อย่าง
ไวอ่ะโคตรไวอ่ะ โคตรไวอ่ะแป๊บเดียวอยู่เมืองบนแล้วอ่ะแป๊บเดียวอยู่เมืองบนแล้วอ่ะ
ผมไม่เคย
ผมยังเห็นอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ไม่อันนั้นที่คุณเห็นคือตาคุณช้ากว่าแล้วไงแต่จริงแล้วอ่ะความเร็วไปเมืองบนแล้ว
ง่วงไงก็คือตาคุณง่วงอ่ะ
โอเค
เอาง่าย
มันจะแรงกว่าคันนี้ไหมที่เอา
ต้องลองครับต้องลองต้องลองต้องลอง
ว่าไงพี่ เพลงจัดเพลง
เติมน้ำมันปั๊มในบ้าน
โคตรแรง
ถูกใจเลี้ยว
ห้า
เลี้ยวเป็นไงครับเลี้ยวเลี้ยวดีไหม
เลี้ยวดีเลยครับเลี้ยวดีเลย
เบรกอะเบรกอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ไม่
เบรกไม่ได้เท่านั้นเองครับ
ไอตีไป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 ดิลูกค้าดิไอ้เหี้ยคุณจูนที่เขาบอกจะเพิ่มให้
เมื่อกี้วิ่งสองห้าพี่
โอ้แต่ดีดีถ้ามันคือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้จูนน้อยมากครับ คือมีโอกาสได้จูนทีก็จัดให้แบบพิเศษให้เลยเรียกได้ว่าแบบเอาให้ถูกใจอะเอาง่ายๆถูกใจแน่ ก็คือรถคันนี้ก็อยู่ที่ห้าแสนก่อนนะเป็นเบสแล้วถ้าถูกใจมากกว่านี้ก็แล้วแต่ที่จะให้แล้วกันนะครับ
แล้วแต่อ่าครับได้
แล้วได้ครับผมเดี๋ยวโอนให้เลยครับเลขเลขเลขลุงเลยครับ
ไอดีอะไรครับไอดีอะไรครับ
เอ่อเลขหนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
เพราะว่าช่างช่างคนนี้เขาประสบการณ์ดีแล้วทำถูกใจ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง
เรียบร้อยครับ
โอเค
คือห้ามห้ามห้ามโดนจูนเลยนะห้าม
ครับ ตีเลขอะไร
จูนเลยนะ
ตีเลขอะไร
ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้า
มี มีบริการแบบว่าแบบสมมุติถ้าไปโดนคนอื่นจูนมาแล้วไปจูนครั้งที่สอง
ใช่ใช่ครับแบบว่าโดนคนอื่น
มีมีมีครับเดี๋ยวลดให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดให้สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
โอเคครับ
มีรถให้ด้วย
โอเค ครับผมลดให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราสวิตลูกค้าบริการหลังการขายดีมากเอาง่ายๆตีแม็กจูเนอร์
โอเคครับ
by I have ครับผม
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณ
ครับ
ไว้ไว้มีโอกาสใช้ใช้บริการกันใหม่นะครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวเราหาเงินได้มากกว่าคนทั้งแก๊งแล้วลุง ตอนเนี้ย เราหาเงินได้มากกว่าคนทั้งแก๊งแล้ว
มันแรงมากเลยนะไอ้เหี้ยคันเนี้ย คันนี้คันนี้ก็จูดแล้วนี่ จูดแล้วตี
ไม่รู้อะผมไม่รู้
จูดแล้วคันนี้จูดแล้ว เดี๋ยวไม่ดีเท่าอีกคันหนึ่งอะ
ขับเลี้ยวไม่ดี ไม่มีใครอยู่แล้วลุงตีสามแล้ว
แต่ความเร็วมันแรงแปลกๆอ่ะ ถ้ารวมกันตอนเนี้ย สิบเอ็ม ต้องมี
ใช่ใช่
จริงๆตอนเนี้ยเราควรไปขึ้นตรงขึ้นตู้อะไรก็ได้นะ
เก็บอะไรอ่ะเราเก็บอะไร
เออเราไม่มีให้เก็บอ่ะ
อืมไม่มีใครไม่เก็บ ต้องสะพัดเงินเขียวให้เยอะที่สุดอย่างที่บอกว่าเอาเงินเขียวก่อนของอย่าพึ่ง
ชิโร่มันอยู่เปล่าวะ
ไม่มีของอะไรที่เราต้องทำ
ไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวต้องรอหลอกมาชิโร่ไม่ค่อย stream จริงๆเราต้องเอาคันเนี้ยรถคันเนี้ยไปให้คนในแก๊งเรายืมใครที่มันฟาร์มตลอดอ่ะ
ใช่ใช่เราขับรถธรรมดาก็ได้เราขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ให้ฟาร์มตลอดจบ
จานพิงครับ
เออไอพิงไอพิงไอพิง
ไอ้ไทยก็ฟาร์มตลอด
แต่ไทยมันไม่ stream มาดิ
แต่จานพิงเดือดกว่าเออแต่จานพิงเขาเออจานพิงก็ต้องรอหรอก
เขาก็ไม่ stream นะกูพิงก็ไม่ stream นะ ไม่มีแล้วล่ะ
เออ
เอาให้เวทก็ได้เปลี่ยนรถอ่ะ เปลี่ยนรถไก่เวทอ่ะ
เรียกเวทมาเดไอเวทอยู่ไหนวะเราไปหาไอเวทดีกว่า
จัดเลย ไม่มีไม่มีเบอร์มันอ่ะไอ้จุกมีเบอร์เวทปะตัวนี้
ดูในได้แค่แบบ มันไม่ลงพี่ไม่ลงไว้
ไม่สบายเลย
ขอเบอร์ในทวิตดิ
ใช่ไปที่ถามเบอร์ด้วย
เออดักแชทก็ได้ แรงว่ะไอ้เหี้ยคันเนี้ย